นี่นะครับวิธีการต่อนะครับ ก็จะต่อสายกันแบบนี้นะครับ ครับผม มื้อนี้สิมารีวิว ร้อยสิบไอสองหัวฉีดนะครับ วิธีการต่อร้อยสิบไอสองหัวฉีดนะครับ แบบใช้ปั๊มติ๊กตัวเดียวนะครับ ใช้ปั๊มติ๊กตัวเดียวใช้หัวฉีดสองตัวนะครับ นี่ครับ ให้ดูรอบรถก่อนนะครับ ครับ รถคันนี้ลูกเดิมนะครับเมื่อก่อนใส่ห้าหกนะครับ เมื่อก่อนใส่ห้าหกแล้วที่กลับมาเป็นลูกเดิมนะครับ อันนี้ลูกเดิมอยู่ครับ ถ้าเราจะใส่ ลูกห้าหก ต้องเป็นหัวฉีดร้อยสิบไอเดิมสองตัวนะครับ แล้วก็ปรับน้ำมันลงนะครับ แต่ก็ยังหนาอยู่ครับ ยังหนาอยู่แต่ก็ใส่ อี แปดห้า ขี่ได้ครับ อี ห้า ขี่ได้ ครับแล้วผมมา รีวิวให้ดูเลยครับว่าวิธีต่อต่อกันยังไงนะครับ ครับผม ขั้นตอนแรกเลยนะครับ สายครับ แล้วก็มีสามทางนะครับ สามทางแยก จากปั๊มติ๊กออกมานะครับ แล้วก็ลงไป ไปนี่ตัวหนึ่งไปนี่ตัวหนึ่งนะครับ หาสามทางตัวนี้มานะครับปั๊มติ๊กใช้ตัวเดิมนะครับ ถามว่าทำแล้วแรงกว่าเดิมไหมไม่ไม่แรงนะครับ เท่าเดิมครับ แต่ใส่มันเท่เฉยๆครับ ไม่ไม่ได้เพิ่มความแรงมากมายนะครับ สำหรับสำหรับคนที่เออเจอปัญหาน้ำมันบางครับ ก็เอาไปใช้ได้นะครับ นี่ก็วิธีต่อสายนะครับ ต่อสายปลั๊กหัวฉีดนะครับ ให้ดูก่อนนะครับ ที่ต่อสายนะครับก็คือเราบัดกี แยกออกเป็นสามทางตรงนี้นะครับ ไปนี่ ไปนี่เส้นหนึ่งลงไปนี่เส้นหนึ่งนะครับ นี่คือต้นขั้วที่มานะครับ จากกล่องนะครับ นี่ครับ ที่ใส่หัวฉีดก็คือ เอาคอลีดที่มีใส่หัวฉีดได้หนึ่งตัว แล้วก็อยู่ที่เรือนหนึ่งตัวนะครับ ของ ซี บี อาร์ นะครับ ก็จะมีที่ใส่ที่เรือนหนึ่งตัว แล้วก็ไปซื้อที่คอลีดหนึ่งตัวนะครับ ทีนะครับ ก็ตื่นสายลงมานะครับ ส่วนตรงนี้ก็สายลงมาสองเส้นนะครับ เส้นนี้กับเส้นนี้นะครับ ก็ใส่หัวฉีด ไล่มันเอานะครับ ครับ นี่ นี่ครับ เดิมนะครับ แล้วมาชมมาฟังเสียงกันนะครับเดิมๆครับ เดิม ตอนนี้ผมผมใส่สองหัวฉีดแต่ว่าทีนี้ผมเมื่อก่อนผมใส่น้ำมัน อี แปดห้า นะครับ ผมใส่น้ำมัน อี แปดห้า ทีนี้ผมผมใช้สองหัวฉีดตอนนี้ถ้าถ้าสายสองหัวฉีดก็คือน้ำมันจะหนานะครับว่าตอนนี้ผมดึงผมผมดึงแก๊กออกนะครับ นี่ผมดึงแก๊กออกมาอย่างนี้นะครับ ว่าถ้าทำเสียบเข้าไปนี่รถดับนะครับ ผมจะเสียบให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง นะครับอาการนะครับผมจะเสียบนี่เข้าไปนะครับ นะครับ ดับเลยนะครับ ตอนนี้คือผมใช้หัวฉีดเดียวครับเพราะว่าผมใส่น้ำมันอีก ใส่เก้าหนึ่งเข้าไปน้ำมันจะหนาทันทีนะครับ ครับผมใครสนใจก็ลองเอาไปทำตามดูได้นะครับ โดยที่งบประหยัดครับงบน้อยครับ เราไปไล่หัวฉีดเอานะครับ ส่วนแรงดันก็ใช้ได้อยู่ครับแรงดัน ประมาณสามสามบาร์นะครับ แรงดันปั๊มติ๊กครับสามทางแยกก็ใช้ได้อยู่นะครับลองเอาไปทำกันดูนะครับ หรือว่าถ้าใครอยากมีไอเดียอีกหนึ่งก็คือ ถ้าใครอยากแยกสวิตช์ โดยที่ว่า ทำสวิตช์แยกหัวฉีดได้นะครับ ก็คือเอา ต่อต่อ ต่อสายแจ็คขึ้นมานะครับ แล้วก็มาทำเป็นสวิตช์ตรงนี้ตัวนึงนะครับ ให้เลือกระหว่างหนึ่งหัวฉีดกับสองหัวฉีดนะครับ ก็ทำได้เหมือนกันนะครับ ลองเอาไปทำกันดูนะครับ ครับผม